มี homeless ทำความสะอาดหน้าร้านให้มาถอนหญ้าให้ผมให้ร้านผม เฮ้ย สวัสดีครับพี่ พี่ชื่ออะไรครับ
ออสครับ
ผมนั่งนะพี่ออสนะพี่ออสใส่กางเกงก่อนนะ
ได้เลยครับ
พี่ออสอยู่ใต้สะพานลอยเหรอ ฮะ
ใช่ครับ
โอ้โหเราต้องรู้จักเราต้องรู้จักพี่ออสกันหน่อยละ มาเลยพี่ออสพี่ออสมานั่งก่อน มีน้องที่ร้านบอกว่าพี่ถอนหญ้าหน้าร้านให้ผมอ่ะ
เอามีดแซะไดหญ้าแซะก็ทำแล้วสบายใจก็จะทำไปเลยครับ
อ๋อ หมูพี่น่ารักจัดเลยว่ะ
ทำไม่ได้คิดอะไร ไม่หวังผล
รู้จักผมมาก่อนหน้านี้ไหม
ไม่ครับ
ไม่ได้รู้จักผมมาก่อนใช่ไหมพี่
ไม่รู้จัก
ก็คือมาอยู่แถวนี้แต่ก็เห็นร้านผมใช่ไหม
เห็นอยู่
แล้วก็เจอผมบ่อยๆอย่างนี้ผ่านไปผ่านมาใช่ไหม
ใช่ครับ
พี่ออสกินน้ำอะไร
ผม ทาน
กินน้ำอะไรกินน้ำอะไรกินน้ำอะไรปะไปร้านพี่กิ่งกันกินน้ำ
ทานแล้ว
เอาน้ำอะไรร้านพี่กิ่ง
นมเย็นปั่นก็ได้
นมเย็นป่ะเนาะ
ได้ได้
ปกติพี่ออสกินน้ำร้านนี้ทุกวันไหม
บางทีคนผ่านไปผ่านมาเขาก็เลี้ยงบางทีก็ซื้อให้กิน
แล้วพี่กินน้ำวันละกี่แก้ว
วันละแก้วเนี่ยแต่หลายครั้ง
วันละแก้ว วันละแก้ว
วันละแก้วแต่หลายครั้ง
แต่หลายครั้ง เฮ้ยน้ำอะไรวะพี่วันละแก้วหลายครั้งเอางี้ถ้าเป็นน้ำหวานที่ถ้าพี่รอคนมาเลี้ยงผมนะผมเลี้ยงพี่อาทิตย์หนึ่ง
อ๋อ
พี่กินน้ำพี่กิ่งได้อาทิตย์หนึ่งเลยเอาไหม
อ่าฮะได้
ผมเลี้ยงนะผมขอเลี้ยงนะพี่
ได้ครับ ได้ได้ได้ขอบคุณครับ
อาทิตย์หนึ่งนะ
ได้ครับ
โอเคอยู่ได้ชื่นใจหน่อยพี่นี่ อ๋อมีซุ้มมีซุ้มอ่า มือขวาสอง มือซ้ายหนึ่งหนึ่งอยู่ในสองอย่างนี้นะโอเคเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมนับหนึ่งสองสามพี่ออสทำงี้นะ
โอเค ทำนี้
โอเคหนึ่งสองสาม ชื่อร้านว่าอะไรพี่
twenty one AK
เชดรู จัดไว้